ฮะ Oh no นั่นมันเสียงอะไรกันนะ น่ากลัวจังเลย ผมจะต้องโดนผีหลอกแล้วแน่ๆแต่รู้อะไรไหมสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าโดนผีหลอกคือการโดนคนด้วยกันเองหลอก ถ้าพวกคุณไม่รู้นะครับว่าผมกำลังพูดถึงอะไร ผมกำลังพูดถึงฮาโลวีนอัปเดตของเกม Raise Animals คลิปเก่าผมยังไม่ได้ลงเลยผมพูดจริง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฮาโลวีนอัปเดตของเกมเกมนี้ ดูนี่สิเพิ่ม New Biome Halloween Biome Free to play แล้วเขาก็เพิ่มสัตว์ต่างๆ มากมาย blah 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 แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าการโดนผีหลอกไม่ได้น่ากลัวเท่าโดนคนหลอกคือสิ่งนี้ การเก็บสกุลเงินแบบใหม่ candy Look at this guy คือเราครับผมจะต้องไปบากหน้านะครับ เล่น Trick or Treat กับคนอื่น แล้วคนที่เล่น Trick or Treat กับเราเนี่ยจะมี สอง ตัวเลือก ถ้าเขาเลือก Treat เนี่ย ทั้งผมแล้วก็เขานะครับ จะต่างได้ candy คนละ ร้อย แต่ถ้าเกิดเขาเลือกกด Trick เขาจะได้ candy ไปเต็มๆ สองร้อย and you get nothing Dude เชื่อผมเถอะคุณผู้ชมแค่option เล็กๆ แค่นี้นะครับ ผมเกือบทะเลาะกับคนในเซิร์ฟเวอร์ ผมบอกตรงนะครับว่ากิจกรรมนี้เหมาะมากครับผมสำหรับ Social Experiment การทดสอบสังคม Hi wanna split oh yes เรามา split กันดีกว่า นี่นะครับ ถ้าเรากด treat อะไรอีกคนหนึ่ง You f- see guys see คุณดู คุณดูคนในสังคมที่เราอาศัยร่วมกันอยู่ What a rat You scared และนี่เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเกมเกมนี้มันถึงหา candy ยากซะเหลือเกิน เอาจริงๆ คุณสามารถที่จะทำแบบนี้กับคนอื่นก็ได้นะเว้ย แต่ปัญหาคือคุณนั้นก็จะกลายเป็นไอชั่วในสายตาของคนอื่นเช่นกัน แต่แล้ว community ของเกมเกมนี้เขาก็เกิดไอเดียดีๆนะครับ ที่เป็นแคมเปญทำเพื่อสังคม treat มา treat กลับไม่โกง โดยที่ใน Discord ของเกมเกมนี้เขาจะทำการสแปมทิ้งเซิร์ฟ V ให้ผู้คนในเกมนี้ไปร่วมกดจอยกัน แต่ทุกคนจะต้องกด treat นะ เพื่อเป็นการแบ่ง candy และเป็นการฟาร์ม candy ไปในตัว แต่ปัญหาคือความอดทนกูต่ำนะครับ หลังจากที่ผมนั้นเข้าร่วมกิจกรรม treat มา treat กลับไม่โกง ฟาร์ม candy ไปได้ระดับหนึ่งเอ่อผมพอกับชีวิตตัวเอง ผมเลือกที่จะทำสิ่งโง่ๆโดยการใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมเสียไปเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้คือกูเปย์ไปหนักมาก เพื่อที่จะเอาสัตว์ Exclusive ตัวเดียวที่ต้องใช้ candy ในการซื้อทาดา Skeleton Horse See guys มีสี่หัวใจความเร็ว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า สามารถซื้อจาก Halloween Shop ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย ไม่จริงนะครับ ผมซื้อมาในราคา สองหมื่น กว่า ดูอัตราการทำเงิน โอ้โห สองหมื่นหกพัน เลยเหรอ มาไหนๆก็ไหนๆ ผมจะทำการเอาน้องแกไปออกรบ พร้อมกับการไล่จับสัตว์ทั้งหมดในอีเวนต์ฮาโลวีนที่เขานั้นเพิ่มเข้ามา Oh no ความเร็ว ยี่สิบห้า ช้ามากเลยนะ ผมอาจจะเป็นที่ต้องรอให้เขาโตมากกว่านี้ก่อนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมผมลืมไปเลย ผมลืมอ่านความสามารถของเขา Spectral Charge N What do you mean? เฮ้ยมันคืออะไรอย่างนั้นเรารอเขาชาร์จก่อนคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรารอเขาชาร์จก่อน ชาร์จ ล็อก cooldown let's go let's go โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค เราสามารถวิ่งชนทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ตอนที่เขานั้นชาร์จ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป Spectral Charge N เดี๋ยวมึงรอกูชาร์จก่อน แล้วตัวเนี้ยมันสุดยอดตรงที่มันมีสี่หัวใจคุณผู้ชม มันอึดมากๆนะครับ แถมมันไม่ได้แบบวิ่งลงวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะคุมแบบง่ายๆอยู่ ฮ่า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 มึงเอาเดมึงเอาเดหยุดพักก่อนเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ หยุดพักก่อนเหนื่อย แล้วไหนอะ Halloween biome Where is Halloween biome guys ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง วิคือมันช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่จริงเนี่ยครับ Is that Is that Halloween biome เพราะผมเห็นมันมีpumpkin ด้วยไง ว้าว Halloween biome โอ้เจ๋งจังเลย จับค้างคาวก่อนเลย นี่ไงล่ะ หนุ่มน้อย โอ้ มีผีหลอกวิญญาณหลอนด้วยว่ะ ตัวผมแม่ง มันช้า ช้าชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย นี่มันช้าเกินไปแล้ว จับตัวแรกให้ได้ก่อน เรียบร้อยแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับ ผมจำเป็นที่ต้อง ขยับไปเรื่อยๆ แล้วทำไมผมจะจับค้างคาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวทำไมวะนั่นน่ะ เฮ้ยรอนก่อน บางทีผมอาจจะไม่ต้องมีค่าจำที่สูงกว่านี้หรือเปล่าวะ Oh no Oh no มันกลัวมันจะจับแบบสัตว์ได้แค่หนึ่งตัวงั้นเหรอวะ อืม จับผีหลอกวิญญาณหลอน ขี่ผีหลอกวิญญาณหลอนก่อนเลยนะครับ passive นายคืออะไรวะ ดูดิ แม้แต่แมงมุมแม่งจะตามทันกูแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวผมทำการจับแมงมุม Oh my god ตะกี้แมงมุมแม่ง warp ได้ จืดอันนั้นอะไรมันนกฮูกเหรอ นกฮูก นกขุนทอง นกขุนทองร้องฮู้ เรียบร้อย จับแมงมุมก่อนเลยนะครับ จับแมงมุมก่อน โอ้ยเพิ่ม blink มึงเจอกู blink เฮีย เฮียเฮียเฮีย นายจะต้องมาเป็นของฉันเอ้ย blink อะไรของมึงเนี่ยว้าไปข้างหน้า passive cooldown ช้าชิบหาย ว้าไปข้างหน้านี่มันทารันทูล่าโอเคจัดไปผมขี่น้องลิงแล้วน้องลิงมันเร็วกว่าเอ้ยขี่เสือดีกว่าอย่างงี้มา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  ข้างหน้าเป็นฮาโลวีนอีกหนึ่งต่อละ ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวไหนแบบหายงหายากบ้าง ขี่นกฮูกกันนะ เฮ้ยมันมีตัวไหนที่แบบเกิดแล้วเป็นตัวหายากบ้างวะ No man no no ทำไมสัตว์มันตัวแดงๆวะอ๋อโอเคโอเค เหมือนเขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับถ้าเกิดสัตว์ตัวไหนมันกำลังจะหายมันจะเป็นตัวแดงๆเว้ย ผมว่าผมขี่เพนกวินดีกว่า เพนกวิน let's go let's go let's go bro oh yes เอ้าเดี๋ยวทำไม เพนกวินมันไม่สไลด์แล้ววะหรือว่ามันจะสไลด์ก็ต่อเมื่อมันเป็น tundra เท่านั้น โหไม่มันเลยว่ะ We are back guys we are back เดี๋ยวมัน <laughs> มันไม่มีตัวแบบตัวใหม่โผล่มาเลยวะ Come on man Come on Are you joking me เฮียฟีนิกซ์เกิดมาแล้วเฮียผมควรขี่ฟีนิกซ์ดีไหมวะ ผมต้องดูก่อนว่าค่า power ในการกระโดดโอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้ โอเคขี่ฟีนิกซ์ดีกว่าแล้วผมจะจับฟีนิกซ์ใหม่อีกรอบไม่เอาไม่เอาผมจะจับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าดีกว่าผมไม่จับฟีนิกซ์ใหม่อีกรอบหรอกกูมีแล้วกูไม่แคร์ เร็ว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 ไล่ตามมันให้ทัน Bro ฟีนิกซ์มันช้า Oh my god ผมควรกระโดดไปตอนนี้เลยดีไหมมันเป็นกากอยหรือมันเป็นอะไรวะ หรือว่ากูจะเอาฟีนิกซ์อีกหนึ่งตัวผมเอาฟีนิกซ์อีกหนึ่งตัวก่อนก็ได้อะผมไม่แคร์ผมไม่แคร์ผมปล่อยไปแล้วผมไม่แคร์เดี๋ยวกูเอาฟีนิกซ์อีกหนึ่งตัวแล้วกันเฮ้ยผมเองก็เพิ่งรู้นะว่าฟีนิกซ์มันจับได้อีกทีหนึ่งหลายๆครั้งเหรอจับแบบจับหลายๆทีตัวเดียวไม่เคยพอต้องจับแบบหลายๆตัว เออว่ะใช้ได้เหมือนกัน เฮ้ย ช้างตกมัน brother shut up man มึงจะชนกูอย่างนั้นเหรอนี่ละตัดหน้าเลยมึงทำอะไรมึงอะ ตกมันเหรอมึงอะฮะ เฮ้ยอย่า กูจะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวอยู่แล้วเนี่ย Stop it yes ผมได้ฟีนิกซ์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวละ yeah โอเคโอเคผมเห็นกากอยแล้วผมเห็นกากอย นะครับ แต่ปัญหาคือผมต้องบินให้ทันแล้วมันไม่ได้หายากเลยนะ เฮ้ยอะไรนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย pumpkin ตก oh my god ขี่ what the frick ผมขี่ผิดตัว ขี่เอ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับ
Nay.
pumpkin มันตก โอเคคราวนี้ผมขี่กากอย แล้วทำไมมันมีตัวลูกมันด้วยวะ เฮ้ยมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยมันเป็นตัวจิ๋วด้วยวะ โอ้ยโอ้ยกูว่ากูตายอย่างนี้กูกูตาย ผมไม่รู้ว่าเจ้าหมอนี่มีกี่หัวใจคุณผู้ชมแต่ผมพยายามจะไม่ให้มันโดนนะครับ ดูด โอ้ ไหนเพื่อเป็นการ make sure คุณผู้ชมว่าผมนั้นได้ phoenix เพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเค ผมได้เพิ่มหนึ่งตัวจริงๆด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เพื่อเป็นการยืนยันเลยว่าไอ้ม้าตัวนั้นมันสองหมื่นกว่า ส่วน lasso เออผมไม่ได้อยากได้แล้วอะถ้ามันจะแบบเพิ่มแค่ค่าจัมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น มาใหม่ดิลูกพี่ มาใหม่อีกที ขอร้องได้โปรดเปลี่ยน biome เป็นฮาโลวีนนะเฮ้ยม้าตัวนี้มันใช้ดีนะเว้ยคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไป คือแบบตอนที่มันไม่โกรธอ่ะมันก็ช้าๆ มันก็สามารถคุมได้ง่ายอะไรประมาณเนี้ยมันจะได้ไม่มีตัวอะไรมาตัดหน้าเราง่ายๆไง นี่ทำมันเล่นไปใช้ได้เลย แล้วพอมันโมโหเงี้ยมันก็จะวิ่งเร็ว อย่างนี้ดิ แบบค่อนข้างหน้าตาดีเลยอะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะเล่นพร้อมกับเมดูซ่า Oh yes oh yes super charge alright super charge แดกเลย แดกเลยกากอยมาน่ะ ไม่ได้หายากขนาดนั้นนี่หว่าอะโดเอ้ยนี่ไง อยู่ข้างๆเนี่ย กระโดดไปเลย อืมแม่งช้าชิบหายคุณผู้ชมมันช้าชิบหาย โอเคเขามีสองหัวใจ เหมือนอารมณ์เหมือนกับเจ้าหมอนี่นะครับ มันเป็นตัวแบบตัวรับตีนอ่ะ มันเป็น guardian อ่ะ ถ้าเกิดมันโดน damage ไอ้ตัวนี้ก็จะโดนไปก่อน ผมก็นึกว่าอะไรมันเป็นลูกมันนี่เองอะโถเอ้ย ข้อดีคือมันไม่ได้บินเร็วขนาดนั้นเนี่ย มันบินช้าๆ มันบินปุ๊บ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 คงไม่มีตัวอะไรมาตัดหน้าเรา จับง่ายอยู่ จับง่ายอยู่ ตัวสุดท้ายมัน jack-o'-lantern ป่าวะ ถ้าผมจับตัวนี้ได้อะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น jack-o'-lantern โอ้ยนอ กูโดนไปแล้วนั่นน่ะ ลูกน้องกูหายไปแล้ว มึงต้องการอะไรจากกูวะ ให้ตายเถอะ passive cooldown โอ้ อย่าบอกว่ามันสามารถ spawn ลูกน้องมาเพิ่มได้นะ ใช่ไหม เพราะว่ามันมี passive cooldown อย่างเงี้ยมันก็แบบสร้างลูกน้องมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไม่ทำเป็นเล่นไป นี่ไง เดี๋ยวกูได้ไปขโมยกากอยตัวใหม่แล้วเนี่ย เห็นปะ new สัตว์เลี้ยง new สัตว์เลี้ยงนี่ไงล่ะปะโถเอ้ยมาอีกละ phoenix ปรากฏต่อหน้ากูแล้ว กูกูจับแม่งอีกตัวหนึ่งเลยดีไหม มันควรไหมเนี่ย จับอีกหนึ่งตัว เฮ้ย bro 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 กูไม่น่าโลภเลยวะอืมกากอย คุณผู้ชมว่าผมควรที่จะเอาหมอนี่ เข้าร่วมสู่ Family ของผมไหม ผมต้องดูก่อนนะครับว่าเขานั้นอยู่ในคลาสอะไร เขาอยู่ในระดับ Legendary โอเค บางทีมึงอาจจะยังไม่สมควรเข้ามาอยู่ใน Family ของผมนะครับ ต่ำๆกูต้อง Rainbow เว้ย
Two hours later.
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตตัดกลับมาตรงนี้คุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเงื่อนไขในการจับ Jack-o'-lantern น่ะ มันต้องใช้เงื่อนไขอะไรบ้าง ผม no joke นะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เล่นไปไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมงแล้ว กูยังไม่เคยเห็นมัน spawn ต่อหน้ากูเลย ผมไม่รู้ว่า rate spawn มันต่ำหรือว่าดวงกูมันแย่มาก พูดตรงๆเลยครับว่าผมอยากจะซื้อแพ็คนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอด แล้วก็ give up on life ไปเลย แต่ไม่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปล่ามันหลังไมค์ให้ได้ ถือว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อน เป็นการรีวิวนะครับ ม้า Skeleton Horse ละกัน พูดตรงๆนะครับ ส่วนตัวผมพึงพอใจในความสามารถของเขามากๆ เลือดเยอะแล้วก็ความสามารถดีแบบนี้ไม่แน่อาจจะเป็นแบบ main ตัวหลักที่ผมเล่นเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ขอกูไปพักก่อน